โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP และนะครับวันนี้นะครับเราจะมาบอกว่างานนี้นะครับหยุดเล่นหยุดลงทุนนะครับใครที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้ใครที่กำลังจะลงทุนงานนี้อยู่หยุดนะครับไม่ต้องลงทุนนะครับเพราะว่ามันไม่จ่ายแล้วนะครับคนดูหลังจากที่ผมถอนเงินไปเมื่อวันที่ยี่สิบสามนะครับก็หลายวันมาละนะครับเงินก็ไม่เข้านะครับมันขึ้นมาถอนสำเร็จจริงนะครับแต่เงินไม่เข้าบัญชีนะครับคนดูแต่ยอดที่ถอนสี่ร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเนี่ยเงินเข้าครับวันตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดนู่นก็เท่ากับว่างานนี้นะครับได้ปิดตัวลงแล้วนะครับไม่สามารถถอนเงินได้นะครับเพื่อนผมที่ลงทุนอยู่ก็เสียดายแทนเขาส่วนผมก็ลงทุนเหมือนกันครับคนดูเพราะว่ามันต้องลงทุนก่อนเนาะมันถึงจะได้เงินนะครับตัวอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะรับเงินให้ดูนะเนี่ยผมก็ได้มานะครับเนี่ยเห็นไหมผมได้มาเนี่ยแต่ได้มามันก็เหมือนเดิมครับคนดูในเมื่อมันถอนไม่ได้นะครับเนี่ยยอดเก้าสิบบาทตรงนี้นะครับมันไม่สามารถถอนได้นะครับงานที่ผมลงทุนอยู่ก็เจ๊งนะครับงานนี้แม่งเอ้ยปิดตัวลงเร็วโคตรเร็วเลยนะครับคนดูปะนะครับก็มาบอกคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับคนดูว่ามันปิดตัวแล้วนะครับมันไม่จ่ายแล้วนะครับใครที่ลงทุนอยู่นะครับก็เสียใจด้วยนะครับส่วนใครที่กำลังจะลงทุนหยุดไม่ต้องนะครับผมลงทุนไปก็คืนทุนนะครับยังไม่ได้กำไรเลยกำลังจะได้กำไรเสือกปิดตัวไปแล้วนะครับจะได้ว่าเขาดูใครที่กำลังจะลงทุนอย่าลงทุนนะครับคนดูมันปิดตัวลงแล้วนะครับคนดูมันบินไปแล้วนะครับคนดูมันไม่จ่ายเราแล้วนะครับมันก็ยังไม่บินหรอกเว็บก็เข้าได้ปกตินะครับแต่มันไม่จ่ายเงินเราเท่านั้นเติมได้แต่ถอนไม่ได้นะครับอย่าเติมนะครับตัวที่ผมแนะนำเลยคือตัวนี้ครับใครที่อยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงปักหมุดนะครับผมถอนเงินไปวันนี้ก็เข้าปกตินะครับเนี่ยยอดที่ผมถอนไปนะครับถอนสำเร็จสองร้อยยี่สิบห้าบาทที่ผมถอนไปนะครับงานตัวนี้เปิดใหม่นะครับเปิดวันที่สิบเก้านะครับแล้วก็การเล่นการลงทุนนะครับก็ลงทุนขั้นต่ำแค่สองร้อยเก้าสิบบาทสมัครครั้งแรกรับเจ็ดสิบบาทนะครับแล้วก็ไอตัวเหมือนเหมือนมันไม่ใช่แค่เจ็ดสิบบาทอะคนดูเนี่ยผมให้ดูนะครับมันบั๊กหรือยังไงไม่รู้นะครับแต่ผมรับมาเรื่อยๆเลยนะครับคนดูเห็นป่ะผมรับจนถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทแล้วนะครับก็โคตรดีอ่ะปกติมันอยู่ได้สองวันนะครับแต่อันนี้อะไรดูมันรับได้ทุกวันเลยนะครับมันบั๊กหรือเปล่านะครับก็รีบนะครับรีบมาเล่นนะครับงานนี้ใครที่ยังไม่เล่นนะครับก็ถอนขั้นต่ำหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับคนดูเติมขั้นต่ำน่าจะสามร้อยนะครับสามร้อยยี่สิบบาทนะครับเนี่ยใครที่อยากเล่นใครที่หางานลงทุนอยู่นะครับก็ตัวนี้นะครับผมลงทุนอยู่นะครับแล้วก็เห็นผลเร็วนะครับขึ้นทุนเร็วไม่ใช่เห็นผลเร็วนะครับขึ้นทุนเร็วนะครับถอนใช้เวลาไม่ถึงสามชั่วโมงครับเงินเข้านะครับก็แนะนำคร่าวๆก็ใช้แอปตัวนี้นะครับพอดูและใครที่จะเล่นงานนั้นอยู่ก็หยุดนะครับไม่ต้องเล่นแล้วนะครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ